ไม่มีฤกษ์ค่ะ ใครที่จะเอาเงินออกจากกระเป๋าสตางค์นะคะ ไม่มีฤกษ์แต่ตอนที่จะเอาเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์นะคะ ต้องใช้ฤกษ์นะคะ ในวันเกิดของเรานะคะ เกิดวันไหนเอาเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์วันนั้น พินขออนุญาตแนะนำเป็นช่วงเช้านะคะ เก้าโมงสิบห้า หรือตีห้าสิบเก้าก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลามหามงคลแห่งโชคลาภ และช่วงเวลานี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาแห่งพลังบุญค่ะ หลายคนก็นิยมทำบุญตักบาตรนะคะ บางคนก็นั่งสมาธิอย่างพีเนี่ยก็ชอบในเรื่องการนั่งสมาธิทุกๆเช้าทุกๆเย็นนะคะ แต่ช่วงเวลาที่เป็นมงคลจริงๆ ช่วงเวลาเช้านะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกจริงๆนะคะ บางคนอาจจะเลิกงานค่ำนะคะ เลิกงานดึกก็ใช้เวลาเป็นช่วงเย็นก็ได้นะคะ ห้าโมงสิบเก้า หรือ สามทุ่มสิบห้า ก็ได้นำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์เก้าใบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใช้เคล็ดลับตามที่จัดส่งไปให้เลยนะคะ และหลังจากนั้นครบ สาม วันนะคะ นำเงินออกจากกระเป๋าสตางค์ได้เลย แต่ตอนที่ครบ สาม วันอันนี้เวลาไหนก็ได้นะคะ เพราะเราได้เริ่มนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ในวันและเวลาที่เป็นมงคลของเราไปแล้วนะคะ